เดี๋ยวมาดูพระดังพระขลังนะ มีอะไรบ้าง นะครับ พระดังพระขลัง พระเด็ดอะไรก็ตามที่เรียกกันเนี่ย ผมให้ดูเลยว่าพุทธคุณธรรมคุณสังคุณที่เกี่ยวข้องต่างๆเนี่ยนะผู้ชม มันดีขนาดไหน หรือมันไม่ดีขนาดไหนก็มาชมกัน นะ ไปด้วยกันเลย นะครับ จะดีไม่ดีก็ตามถ้าพูดขึ้นมาพูดให้ฟังแล้วเนี่ย จริงๆแล้วอยากจะให้ฟัง ชัดๆนะท่านผู้ชม ฟังแบบแต่จ๋าชัดๆไม่ว่าจะเป็นตะกรุดของเขาสุดนโมก็ดี จะเป็นของ หลายองค์หลายท่านนะที่มีคนมีความศรัทธาอยู่แล้วเนี่ย เราก็พยายามจะเรียบเรียงแล้วก็เรียงเอาขึ้นมาให้ดู นะครับว่ามีอะไรบ้าง นะแต่ที่เขาบอกเลยพระเรื่องของขลังเนี่ยมันมีมากมาย แต่ว่าเป็นของดังของดีขนาดไหนเนี่ยเราไม่รู้ แต่ว่าเกจิอาจารย์ที่ดังๆทุกวันเนี่ยนะก็ถือว่าเก่งนะอภิญญาได้แล้วก็มีสติมีปัญญา นะครับ ช่วยพระพุทธศาสนาให้อยู่รอดนะครับ พระพุทธศาสนาเนี่ยอยู่ 2,000 กว่าปีกว่าหรือจะ 20,000 กว่าปีกว่าก็อยู่ที่ผู้คนอยู่ที่ผู้ชมอยู่ที่คนฟังนี่แหละ จะช่วยกันรักษาไว้นะสิ่งดีงาม นะอันไหนไม่ดีงามก็ปล่อยทิ้งไปเอาที่ดีงามเก็บมาใช้กันแล้วกันท่านผู้ชม นะครับขอฝากไว้เรื่องราวของความศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิ์บุญญาฤทธิ์ก็ตามดีที่นี่ เพราะบางอย่างเนี่ยตาเปล่ามองไม่เห็นนะ แต่ถ้าคนมีบุญ ก็มองไม่เห็นเหมือนกันแหละแต่ว่าทำยังไงได้ ให้ในโลกเราเนี่ยนะ ไม่เข็นฆ่ากันไม่เข็น ทำร้ายกันในด้านจิตใจ ในด้านวัตถุต่างๆเนี่ยก็พอแล้วเดี๋ยวนี้เขาฆ่ากันด้วยวัตถุนะ มาอวดอ้างแข่งขันกันต่างๆนานา อะไรก็ตามแต่จริงๆแล้วเราไม่ต้องการคุณกับผมก็เหมือนกันไม่ต้องการ นะต้องการให้อยู่แบบสงบ ให้อยู่คนไทยอยู่รอดได้นี่ก็ดีแล้วนะบ้านเราเมืองเรานะครับท่านผู้ชมนะ ที่ให้ชมอยู่นี้ก็มีทั้งหลวงปู่สวง ทั้งเหรียญเขาสุนโมท่านผู้ชมนะ ไอ้คนจะเช่าหรือคนจะชอบแบบไหนนี่เราไม่รู้หรอก แต่เราต้องการให้เขาได้ชมบารมี รมบารมีเสร็จแล้วก็ไปทำบุญตามวัดวารามต่างๆอย่างเงี้ยก็มีความศรัทธาไง ถ้าคนเราเกิดความศรัทธาเนี่ยทำยังไงก็แล้วแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เอาไม่อยู่ นะครับ เพราะเหรียญหลวงปู่สวงที่ผมหยิบแล้วก็เอามาให้ผู้ชมเนี่ยล้วนแล้วมีคุณภาพ นะของวัดไผ่พัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ คุณภาพขนาดไหน คุณภาพดีทุกองค์นะที่ท่านปลุกเสกนะคือท่านนะฮะความหมาย จะดีจะชั่วก็อยู่ที่คนใช้จะใช้ไม่ดี ใช้ไม่ได้ก็อยู่ที่คนใช้เหมือนกัน ไม่ได้อยู่กับใครคนหนึ่งแต่ว่าพุทธคุณเนี่ยผมบอกได้เลยว่าสุดยอด สุดขลัง ดีเหมือนกันนะท่านผู้ชม อะไรฮะดีเหมือนกัน ทุกอย่างดีหมดครับท่านผู้ชมนะ เหรียญแต่ละองค์แต่ละอย่างของหลวงปู่สวงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเหรียญของ นะ นี่ ขุนแผนอุ้มไก่ ก็มีคุณภาพสูงท่านผู้ชมขุนแผนอุ้มไก่เนี่ยออกมาหลายปีก็จริงนะแล้วก็มีหลายรุ่นที่ออกมารุ่นแรกคือขุนแผนอุ้มไก่พ.ศ. 19นะแล้วก็ตามไปพ.ศ. ของ พี่กุมาร นะพายกุมาร อย่างเนี้ย นะอันนี้ก็จะเป็นนี่แผนอุ้มไก่หลวงปู่สวงอันนี้เป็นรุ่นแช่น้ำมนต์ แช่น้ำมนต์ นะด้านหลังเขาจะพิมพ์ชื่อ ส่วนพ.ศ. 19ด้านหลังเขาจะเป็นร่องนะผู้ชม ด้านหลังจะเป็นร่องแบบนี้แบบนั้น นะแบบว่าอะไรก็ตามท่านผู้ชมบางคนเรียกไม่เหมือนกันเราก็ไม่ว่าหรอก นี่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 ให้ดูชัดๆนี่ หลังจะเป็นร่องอย่างนี้ นะอันเนี้ยพ.ศ. 30จะหลังเรียบแปะพยัญแล้วก็พิมพ์ไปด้วยแต่ว่าถ้าเป็นพ.ศ. 19เดี๋ยวเรียบเรียงแล้วนี่นะเห็นไหมสีมันต่างกันโดยสิ้นเชิง โดยสีก็จะต่างกันโดยสิ้นเชิงเห็นไหม สีมือผมจับไม่ตรงว่ะ นะเห็นไหม เนี่ยพ.ศ. 19กับพ.ศ. 30ไอ้ตรงนี้ก็คือเปรียบเทียบเอาท่านผู้ชม จะชอบแบบไหนเอามาให้ดูแล้วล่ะไม่ชอบก็ไม่เป็นไร นะเอาดูที่แบบที่ชอบแบบที่ใช่แล้วกันนะครับนี่คือพุทธคุณที่สุดยอดเครื่องรางของขลังหลวงปู่สวงเนี่ยมีหลากหลายรุ่นก็จริงแต่อยู่ที่คนชอบไอ้ขุนแผนคุณขุนแผนเนี่ยไม่เรียกผิดนะเขานิยมกันใช้เนี่ยด้านเมตตาครับ เมตตามหานิยม เมตตาต่างๆเนี่ยใช้ได้เห็นผลจริงๆนะถ้าใครทำอาชีพค้าขายเป็นเซลล์หรือทำกิจการอะไรก็ตามที่ใช้ฝีปากใช้ฝีไม้ลายมือต่างๆเนี่ย นะไม่ได้ใช้แรงนะ เงี้ยใช้ได้ขุนแผนนะขุนแผนคุณไก่ขุนแผนคุณพลแต่ถ้าใช้แรงมันไม่ยาก พูดจาน่ะมันยากนะเพราะพูดมันไม่ได้ทำไงถ้าทำแล้วเห็นเขาแสดงมันแสดงด้วยตัวและจิตใจด้วยมารยาทต่างๆนี่ก็อีกแบบหนึ่งนะผู้ชมก็เลยเอาของดีมีคุณภาพมาให้ผู้ชมได้ชมสักนิดหนึ่ง นะครับ ของดีคุณภาพเลิศเนี่ยหายาก นะแต่หาได้ในสิ่งที่สมควรหาได้ในสิ่งที่หาถูกต้องถูกที่ถูกทางมันก็จะมีไงถ้าไปหาที่อื่นมันอาจจะไม่มีก็ได้ คุณหาของให้มันตรงประเด็น อันนี้เป็นของแนวของวัดหรือของที่วัดก็ตามมันไม่ได้ของเซียน ถ้าเซียนมันก็อีกแบบหนึ่ง นะเราไม่ใช่เซียนเราเป็นเด็กวัดเราก็พูดตามภาษาเด็กวัดนะผู้ชมและผู้ฟัง นะครับอันนี้คือ พระเครื่อง นะแล้วก็พระผง แล้วก็พระต่างๆที่หลายคนหลายท่านที่มีความศรัทธา นะครับเลยมานั่งคุยกัน แบบสบายๆมีหลายอย่างนะมีหลายอย่างมีตะกรุดเขาสุนโมด้วยตะกรุดเขาสุนโมนะเขาเรียกสายเดือบสายมหาอุดนะ แล้วก็ยังมีอีกครับท่านผู้ชมสุดยอดสุดปังแห่งปีเนี่ยของดีไม่ได้ยากเลยแต่ว่าเราหาให้ถูกทิศถูกทางแค่นั้นเอง นะครับฝากพุทธคุณต่างๆด้วยนี่คือเหรียญหลวงปู่สวงออยเตรียมสรูนบายตึกเจียกัวกู นะครับหลวงปู่สวงท่านชอบพูดแบบนี้นะอากูอากูนะ เขาก็เลยบอกลูกศิษย์ใกล้ชิดต่างๆบอกว่าให้พูดอย่างนี้ด้วยเทวดาท่านชอบ พูดเอาใจเทวดานั่นแหละพูดภาษาชาวบ้านเลย นะครับเทวดามองเห็นจะได้หลั่ง เงิน ตรามาให้และหลายหลากนั้นผู้ชมนะจะทำอะไรไม่มีเงินตรานี่ทำยากไปซื้อข้าวสารก็ไม่ได้ไปซื้อดินยังไม่ได้เลยอ่ะทั้งที่ดินเนี่ยขอได้กระสอบสองกระสอบ นะถ้าเขาเลยจากนี้ไปก็เริ่มมองหน้าแล้วล่ะ นะครับขอไปทำใหม่ มีที่มาและที่ไปท่านผู้ชม นะครับฝากไว้ครับเรื่องราวของความศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิ์ หลวงปู่สวงเทวดาเดินดินออยเตรียมสรูนบายตึกเจีย อากูอากู นะ ทำไม หลวงปู่ท่านชอบพูดแบบนี้ ลูกศิษย์ก็เลยบอกว่าหลวงปู่พูดอย่างนี้ก็ให้เราพูดตาม ผมก็จำได้มาแบบนี้นะจำมากกว่านี้ก็พูดไม่ได้ พอพูดแล้วก็ต้องหาคนแปลไง มันจะลำบากไหมล่ะคนแปล คนแปลต้องใช้คนต่างประเทศ ใช้คนเป็นเราไม่ได้ นะเพราะมันไม่เข้าใจกัน เป็นเพลงซะเลยเหรอ นะครับท่านผู้ชมก็เลยสุดปังสุดขลังมันรวมอยู่ที่เดียวเลยท่านผู้ชม ผมบอกได้เลยว่าอะไรที่มันดีอ่ะก็พยายามจะแนะนำให้ผู้ชมผู้ฟังได้รู้ได้เห็น อันไหนมันไม่ดีก็อย่าพูดเลยผมจะไม่พูดเด็ดขาดเลยมันไม่มีประโยชน์สำหรับผู้ชมผู้ฟังถ้าผู้ชมมาฟังเราแล้วมาคุยกับเราแล้วเนี่ยเราก็อยากให้ได้ประโยชน์นะนั้นก็จะเสียประโยชน์เปล่าๆโดยที่ไร้สาเหตุและเหตุผล นะครับพุทธคุณสุดยอดนะเครื่องรางของขลังชุดนี้ไม่ว่าจะเป็นเบี้ยแก้ไม่ว่าจะเป็น พระพุทธคุณต่างๆของสายตะกรุด นะครับมีหลายรุ่นหลายแบบก็จริง นะท่านผู้ชมและผู้ฟัง ขอฝากไว้ครับฝากไว้ฝากไว้จากจิตฝากไว้จากใจนะครับท่านผู้ชม ในเรื่องราวของเครื่องรางของขลังเอ๊ะภาพมันมัวป่ะท่านผู้ชม กล้องมันไม่สแกนทำไมมันอย่างเงี้ย นะผู้ชมไม่ได้บอกไม่ได้แตะหน้าจอมันนะมันไม่สแกนจริงๆแล้วมันต้องสแกนเองดิ ทำไมมันก็มือถือมันลอยถ้อยขนาดนี้วะเนี่ย นะ จะไปโทษอย่างอื่นไม่ได้ดิต้องโทษมือถือ เดี๋ยวจะไม่ใช้มือถือละใช้อะไรฮะ อะไรถือก็ช่าง ดีเหมือนกัน นะท่านผู้ชม พุทธคุณของคนทั่วไปเนี่ยมากมายมหาศาล นะเครื่องรางของขลังนี่มีหลายชนิด ในนี้ไม่ว่ามันหลายแบบหลายแบบแล้วก็หลายอย่างด้วยเรื่องของเรื่องไอ้หลายอย่างนี่สำคัญนักล่ะ นะ ก็เลยเอามาให้ผู้ชมได้ชม อันไหนที่ชมแล้วสมปรารถนาก็ให้ร่ำรวยเงินทอง เยอะๆมากๆอวยพรไป อวยพรไปจนกว่าจะหยุด มีอย่างนี้ด้วยมี ที่นี่และที่เดียวอ้าวมอดมากินอะไรวะเนี่ย ถึงว่าอยู่ไง มันก็กินได้ทุกที่เนาะ ตายตายตาย เดี๋ยวต้องทำยังไง มอดกินไม้ เอาไม้ไปทำยังไงวะ อ๋อรู้แล้ว จะต้องเอา กินไปเยอะไหมเนี่ยอ๋อมันกินทุกต้นเลย ตายแล้ววะ มอดกินไม้ ยาพ่นมันตายไหมมอด ไม่มีความรู้ กินขาพระเอ้ยไม่ใช่ กดไลค์กดแชร์ไว้นะผู้ชมนะบรรยากาศดีๆเราก็มาเจอกัน ทุก อิริยาบถ นะครับ ส่วนวัตถุมงคลที่เห็นนี้ก็มี หลากหลายและหลายหลากให้ผู้ชมได้ดู นะครับเป็นพุทธคุณที่แรงกล้า เป็นพุทธคุณที่ แข็งแกร่งนะ จะรอดไหมเนี่ย